สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel นะคะ วันนี้จะมาแนะนำไม้ประดับมงคล ต้นลิ้นมังกรนะคะ ที่ปลูกในกระถางเกือบสิบปีค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ตามมาดูเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูความงามของลิ้นมังกรที่ปลูกไว้ในกระถางนะคะ สูงเป็นเมตรกว่าเลยนะคะ ปลูกมาเกือบจะสิบปีแล้วนะคะ กระถางนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ ปลูกผสมระหว่างใบด่างกับ กับใบเขียวไม่ด่างนะคะ เหมือนเป็นงานศิลปะของความงามเลยค่ะ สวยงามมาก ลิ้นมังกรเป็นไม้ประดับมงคลที่ปลูกและดูแลง่ายมากนะคะ นานๆให้ปุ๋ยเขาแล้วก็รดน้ำก็เดือนละสองสามครั้งก็ได้ค่ะ อย่างมากก็อาทิตย์ละครั้ง ให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยสูตรเสมอ สูตรสิบห้า สิบห้านะคะ เพื่อบำรุงใบเขา สวยงามมากค่ะ เป็นไม้ประดับมงคลที่สวยงามมีเสน่ห์มาก แล้วก็นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ลิ้นมังกร เป็นลิ้นมังกรใบใบเล็ก สวยงามมากเหมือนกันค่ะ ปลูกในกระถาง เขาก็ขยายออกจนล้นกระถางเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะไม้ประดับมงคล ลิ้นมังกรแคระในกระถาง อายุเกือบสิบปีสวยงามมากจริงๆ ใช่ไหมคะเพื่อนๆคะ คนรักต้นไม้ คนชอบจัดสวน คนรักบ้านไม่ผิดหวังเลยนะคะ ที่ปลูกลิ้นมังกรทุกสายพันธุ์ค่ะ เป็นไม้มงคลที่ ปลูกแล้วไม่ผิดหวัง เป็นทั้งไม้ฟอกอากาศให้ความสวยงาม ให้ความสุขเราเวลาเราได้ชื่นชมความงามของเขานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ